สวัสดีค่ะน้องลูกเกดนะคะ วันนี้น้องลูกเกดจะพาพี่ๆมาชมโปรโมชั่นส่งท้ายปีออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นรถ Pajero Sport คันนี้เลยกับชุดแต่งเป็นของ S Sporty นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เต็มใบค่ะ หรือหากพี่ๆจะเลือกรับโปรโมชั่นสุดพิเศษก็คือดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือเลือกรับประกันภัยชั้นหนึ่งนาน สาม ปีเลยค่ะ พร้อมของแถม จัดเต็มแบบนี้เลยค่ะลูกค้าแต่งทั้งคันเป็นของ S Sporty นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ inbox มาที่ข้างล่างได้เลยนะคะ หรือสายตรงมาก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ ค่ะ ทางเรามีแอดมินคอยบริการพี่ๆอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ติดขัดเรื่องไหนอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม inbox มาได้เสมอค่ะสำหรับวันนี้น้องเกดต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ